5 สมุนไพรดีท็อกซ์ล้างพิษตับ คืนพลังให้ร่างกาย ฟื้นฟูจากภายใน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aranya Channel วันนี้นะคะอรัญญาจะพาทุกคนมารู้จักกับสมุนไพรไทยค่ะ ที่ช่วยดีท็อกซ์ตับ ล้างสารพิษ ฟื้นฟูร่างกายให้สดชื่น และช่วยให้เลือดสะอาดขึ้นค่ะ ใครนะคะที่พักผ่อนน้อย ดื่มกาแฟหรือแอลกอฮอล์บ่อย ทานของมันของทอดเยอะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะตับของเรานั้นต้องการการพักบ้างค่ะ 1. ขมิ้นชัน สมุนไพรคู่ครัว ล้างพิษตับชั้นเยี่ยม ขมิ้นชันนั้นนะคะ เขาจะมีสารเคอร์คูมินค่ะ ที่ช่วยขับสารพิษ และลดการอักเสบของตับ ทำให้ตับสร้างเอนไซม์ดีขึ้น ช่วยย่อยและขับของเสียได้ไวขึ้น วิธีทานนะคะ ชงขมิ้นผง 1 ช้อนชา ในน้ำอุ่น ดื่มก่อนนอน หรือหลังอาหารเย็นค่ะ เคล็ดลับนะคะ ทานคู่กับพริกไทยดำเล็กน้อย จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารเคอร์คูมินได้ดีขึ้นค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้นะคะ ผู้ที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดี หรือมีการอุดตันในทางเดินน้ำดี ไม่ควรใช้บ่อยค่ะ ห้ามกินขมิ้นร่วมกับยาละลายลิ่มเลือด หรือยาแอสไพริน เพราะอาจทำให้เลือดออกง่าย ควรกินในปริมาณที่พอดี วันละไม่เกิน 2 ช้อนชาแบบผงค่ะ 2. ลูกยอ ช่วยกระตุ้นการขับสารพิษ ลูกยอเขาจะมีเอนไซม์เปอร์โซโลนินนะคะ ที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ตับ กระตุ้นให้ตับขับของเสียออกจากร่างกายได้เร็วขึ้น วิธีดื่มนะคะ ก็คือนำลูกยอสุก 1 ลูก ปั่นผสมกับน้ำผึ้งและน้ำมะนาวเล็กน้อย ดื่มสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ลูกยอเนี่ยจะมีรสชาติและกลิ่นค่อนข้างแรง ถ้าดื่มมากนะคะ ก็อาจทำให้คลื่นไส้หรือท้องอืด คนที่เป็นโรคไตควรระวัง เพราะลูกยอมีโพแทสเซียมสูงค่ะ สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรควรหลีกเลี่ยงค่ะ 3. ใบหม่อน ล้างไขมันเกาะตับ ใบหม่อนจะมีสารฟลาโวนอยด์และโพลีฟีนอล ช่วยลดไขมันพอกตับ และกระตุ้นการทำงานของตับให้กรองสารพิษได้ดีขึ้น วิธีต้มดื่มให้ใช้ใบหม่อนแห้งประมาณ 5-7 ใบ ต้มกับน้ำ 1 ลิตร 10 นาที ดื่มอุ่นๆแทนน้ำชาได้เลยค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ถ้าดื่มมากเกินไปอาจทำให้ความดันต่ำ หรือน้ำตาลในเลือดลดลงมากเกินไปค่ะ ผู้ที่กินยาลดน้ำตาลในเลือด หรือยาลดความดัน ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ร่วมกันค่ะ 4. บัวบก ฟื้นฟูตับจากภาวะอักเสบ บัวบกไม่ได้มีดีแค่แก้ช้ำในนะคะ แต่ยังช่วยลดการอักเสบของตับ และฟื้นฟูเนื้อตับให้แข็งแรง วิธีทาน ปั่นน้ำใบบัวบกสด ดื่มวันละ 1 แก้ว ไม่ควรเกินวันละ 2 แก้ว ถ้าไม่ชอบรสเขียวเข้ม ให้ใส่น้ำผึ้งหรือน้ำมะนาวเล็กน้อยได้ค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ดื่มในปริมาณมากอาจทำให้ง่วงซึมหรือความดันต่ำชั่วคราว ควรดื่มไม่เกินวันละ 1-2 แก้ว และพักการดื่มทุก 2-3 สัปดาห์ สตรีมีครรภ์นะคะก็ควรหลีกเลี่ยง เพราะอาจกระตุ้นมดลูกได้เล็กน้อยค่ะ 5. สมอไทย สมุนไพรล้างพิษครบวงจร สมอไทยช่วยขับของเสียจากตับและลำไส้ มีสารแทนนินสูง ช่วยฟื้นฟูการทำงานของระบบขับถ่าย วิธีใช้นะคะ ต้มสมอไทยแห้ง 3-4 ลูก ในน้ำ 1 ลิตร ดื่มตอนเช้าและเย็น สมอไทยนั้นนะคะ เขาก็เป็นหนึ่งในตรีผลาที่หมอแผนไทยใช้ล้างพิษในร่างกายมานานหลายร้อยปีค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะฤทธิ์ของสมอไทยนั้นเป็นฤทธิ์ยาระบายอ่อนๆ ถ้ากินมากอาจถ่ายบ่อย หรือปวดท้องได้ค่ะ ไม่ควรกินต่อเนื่องทุกวันนะคะ เป็นเวลานาน ควรเว้นสัก 2-3 วัน ผู้ที่เป็นโรคกระเพาะควรระวังค่ะ เพราะรสฝาดอาจระคายเคืองกระเพาะได้ค่ะ ใครนะคะที่อยากเริ่มดูแลตับแบบธรรมชาติ เริ่มจากสมุนไพรเหล่านี้ได้เลยค่ะ แต่จำไว้นะคะ สมุนไพรไม่ได้แทนยาแพทย์โดยตรง ถ้ามีโรคประจำตัวหรือทานยาประจำ ก็ควรปรึกษาหมอก่อนเสมอค่ะ ดื่มสมุนไพรพอดี คือวันละ 1-2 แก้วสลับชนิดกัน ถ้ามีอาการผิดปกตินะคะ อย่างเช่นคลื่นไส้เวียนหัวปวดท้องให้หยุดทันที ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ทุกครั้ง อย่าทานสมุนไพรหลายชนิดพร้อมกันโดยไม่รู้สรรพคุณ เพราะอาจตีกันได้ค่ะ สมุนไพรดีท็อกซ์ตับช่วยได้จริงค่ะ แต่ต้องใช้ให้ถูกวิธีและพอดี อย่าลืมพักผ่อนดื่มน้ำเยอะๆ และออกกำลังกายควบคู่ด้วยนะคะ เพราะสุขภาพดีเริ่มจากความสมดุลไม่ใช่แค่การกินสมุนไพรอย่างเดียวค่ะ ทุกสมุนไพรมีข้อดีและข้อควรระวังนะคะ ก่อนใช้ควรศึกษาวิธีให้ถูกต้องหรือปรึกษาแพทย์หากมีโรคประจำตัวค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ